สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การแข่งขันตะกร้อไทยที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์ฮอชั้น 3 ซึ่งมีการแข่งขันรอบชิงรอบรองตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคม 2568 และวันที่ 11 สิงหาคม มีการชิงแชมป์ชนะเลิศการแข่งขันตะกร้อไทย ซึ่งเวลา 14:49 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกบัณฑิต มาลายอริศูนย์ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ในพิธีมอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์ชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน มวก.แล้วในการแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์ชนะเลิศในครั้งนี้ ครั้งที่ 46 ประจำปี 2568 ซึ่งแข่งขันมา 46 ปีแล้วนะคะ ซึ่งบอกตรงๆว่าการกีฬาเป็นยาวิเศษ แล้วยังช่วยส่งเสริมกีฬาไทยของเรามาชมภาพบรรยากาศในการแข่งขันและพิธีมอบรางวัลจากองคมนตรี พลเอกบัณฑิต มาลายอริศูนย์เป็นผู้แทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มามอบรางวัลที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์ มาพบภาพบรรยากาศ จากทีมข่าวภาคสนาม T News UPDate ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ
4-3 สองคนครับ ตำรวจได้แต้ม กีฬาลงสนามครับ 4-1 ต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่ 3 ทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งลงสนามครับ 4 เท่า ครับทีมพนักงานพาณิชย์ครับ